เอ๊ะ <laughs> นี่ท่านพี่นายน้อยหยุนผู้นี้น่ะเขาช่างเป็นคนที่มีอารมณ์ขันเสียจริง ข้าว่าไม่นะ นี่ไอ้หนูข้าน่ะไม่เคยล้อเล่นนะเจ้าโชคดีแค่ไหนแล้วที่ข้านั้นให้เจ้ามาเป็นศิษย์ของข้า คุกเข่าลงแล้วโขกหัวกับพื้น3 ครั้งซะแล้วข้านั้นจะรับเจ้าเป็นศิษย์ เอ๊ะอะไรกันของท่านเนี่ยท่านน่ะต้องการจะเป็นอาจารย์ของข้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ <laughs> นี่ดูจากหน้าตาของท่านแล้วท่านคงจะให้ข้าไปเป็นลูกศิษย์ของท่านจริงๆอย่างนั้นสินะนี่นายน้อยหยุนท่านน่ะอายุเท่าไหร่กันเชียว นี่จากที่ข้ามองดูนะอายุของท่านน่าจะพอๆกับพี่สาวของข้าเลยนี่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าท่านนั้นต้องการจะเป็นอาจารย์ของข้าจริงๆนี่ข้าน่ะจะบอกอะไรท่านให้นะ คนที่จะมาเป็นอาจารย์ของข้าได้นั้นต้องอยู่ในระดับผู้บัญชาการราชองครักษ์ขึ้นไปเท่านั้น ไอเด็กเวรเฮ้ยระดับผู้บัญชาการราชองครักษ์อย่างนั้นเหรอ ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยถ้าเป็นข้าสมัยก่อนนะระดับแค่นี้นะเพียงแค่การตวัดมือเพียงครั้งเดียวของข้าก็จัดการไปได้พันๆคนแล้วโว้ย นี่นายน้อยหยุนข้านะต้องขอขอบคุณในความเมตตาของท่านนะแต่ว่าจะให้ข้าไปเป็นลูกศิษย์ของท่านในตอนนี้ข้าว่ามัน เหี้ยเราไม่ล่ะ เอ๊ะท่านพี่ท่านทำอะไรของท่านเนี่ย น้อยหมิงไปเจ้านั่นแหละทำบ้าอะไรของเจ้าอยู่เนี่ยรีบกราบเขาเป็นอาจารย์ซะเจ้าน่ะรู้ไหม ถึงแม้นายน้อยหยุนนั้นเขาจะอายุยังน้อยแต่ว่าเขานั้นเชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้อีกทั้งยังรอบรู้เกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุเจ้าน่ะโชคดีแค่ไหนแล้วที่เขารับเจ้าเป็นศิษย์ยังไม่รีบคารวะเขาอีก เดี๋ยวก่อนสิท่านพี่ข้าน่ะเป็นน้องชายของท่านนะอนาคตของข้าก็ต้องให้ข้าเป็นคนตัดสินมันด้วยตัวเองสิไม่ใช่ท่านมาบังคับข้าแบบนี้ นี่เจ้ากำลังพูดอะไรออกมาเนี่ยที่ข้าทำทั้งหมดนี้ก็เพื่ออนาคตของตัวเจ้าเองเลยนะ หรือว่าเจ้านั้น ไม่เชื่อฟังในพี่สาวของเจ้าคนนี้แล้ว เอ๊ะเดี๋ยวก่อนสิท่านพี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะท่านอย่าเพิ่งร้องไห้ไปดิ ข้าจะรีบคารวะเขาเดี๋ยวนี้แหละ คารวะท่านอาจารย์ผู้ทรงเกียรติได้โปรดท่านรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด <laughs> ใช้ไม่ได้เลยเว้ยนี่อย่ากลัวผู้หญิงเหมือนกับอาจารย์ของแกสิวะ <laughs> ข้ารู้นะว่าเจ้านั้นไม่ได้เต็มใจแต่ก็เอาเหอะข้านั้นจะสอนเทคนิคการฝึกฝนร่างกายกายาทรราชให้กับเจ้าเอง มันเป็นเคล็ดวิชาที่เลอค่ามาก อีกทั้งดูเหมือนว่ามันจะเข้ากันได้ดีกับสภาพร่างกายของเจ้าในตอนนี้อย่างมาก หากว่าเจ้าได้ฝึกฝนวิชานี้แล้วก็ในอนาคตนั้น หายากนักที่จะมีผู้ใดเปรียบ คือว่าท่านอาจารย์ข้าน่ะต้องขอขอบคุณท่านมากนะที่มอบเทคนิคการฝึกฝนร่างกายให้กับข้าแต่ว่านะจอมยุทธน่ะเขาต้องฝึกเคล็ดวิชาพลังหมัดหรือไม่ก็พลังฝ่ามือไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ <laughs> นี่มันเห็นวิชากายาทรราชเป็นแค่วิชาธรรมดาอย่างนั้นเหรอ ท่านอาจารย์ท่านน่ะได้โปรดสอนข้าด้วยเถิดข้าน่ะอยากเรียนวิชากรงเล็บพยัคฆ์ <laughs> หนักหนักเข้าไปอีกกรงเล็บพยัคฆ์อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยเจ้าเด็กนี่นี่มันวิชากายาทรราชของโอฉางกงหนึ่งในสามจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้เลยนะโว้ย แต่ในสายตาของเจ้าเด็กคนนี้กลับมองว่ากรงเล็บพยัคฆ์นั้นร้ายกาจยิ่งกว่ากายาทรราชเสียอีก <laughs> หน่อยนี่แน่ไปลีอาจารย์ของเจ้านั้นสั่งให้เจ้าเรียนรู้วิชาอะไรเจ้าก็ต้องทำตามเขาอย่าขัดขืนสิ เจ้านั้นน่ะอย่าขอนู่นขอนี่จู้จี้จุกจิกแบบนี้สิ <laughs> ดีมันต้องแบบนี้สิ ตัวของเจ้านั้นยังเป็นมือใหม่อยู่ก็ต้องเริ่มฝึกจากพื้นฐานก่อนสิไปลี <laughs> พื้นฐานพื้นฐานอย่างนั้นเหรอ เจ้ารู้ไหมเมื่อเจ้านั้นฝึกฝนวิชาพื้นฐานได้อย่างชำนาญแล้วก็รับรองได้เลยนายน้อยหยุนน่ะเขาจะต้องสอนเคล็ดวิชากรงเล็บพยัคฆ์ให้เจ้าอย่างแน่นอนเฮ้ยพวกเจ้าทั้งสองมัน เฮ้ยไอ้นายกเอ้ย โอ้ยนี่ พูดกันตามตรงนะตัวข้านั้นไม่รู้จักวิชากรงเล็บพยัคฆ์อะไรนั่นเลยที่ข้าจะถ่ายทอดให้กับเจ้านั้นมีเพียงแค่วิชากายาทรราชสวรรค์เท่านั้นเอง แม้ว่าตัวเจ้านั้นจะไม่อยากรับมันก็ตามแต่ว่านะถ้าเจ้าสามารถฝึกวิชานี้ให้ชำนาญแล้วก็เจ้าจะสามารถควบคุมความเป็นพิษในร่างกายของเจ้าได้ราวกับเป็นของเด็กเล่นเลยแหละ ถ้าอย่างนั้นก็เอาแล้วนะ มาเริ่มกันเลย วิชากายยาทรราชนี้จะมีทั้งหมด18กระบวนท่าแต่สำหรับตอนนี้ข้านะจะสอนเจ้าไว้ก่อน3ท่าเอาแล้วนะดูให้ดีๆเอาไปลีเจ้านะ ลองแสดงให้ข้าดูสิ ครับอาจารย์ นี่ไปลี เจ้านั้นจำได้ทั้งหมดแล้วใช่ไหม ฮ่า ฮ่า ครับท่านอาจารย์ข้านะจำได้ทั้งหมดแล้ว นี่ถึงแม้ว่าตอนนี้ข้านะจะให้เจ้าเพียงแค่3กระบวนท่าแต่ว่านะไปลีตัวของเจ้านั้นต้องฝึกฝนอย่างหนักทั้งกลางวันและก็กลางคืน สำหรับกระบวนท่าการต่อสู้นั้นตัวเจ้าอย่าเพิ่งได้กังวลไปข้านั้นจะเลือกมันให้กับเจ้าเองเมื่อถึงเวลาที่เจ้าสามารถเปิดเส้นลมปราณทั้ง7ได้ เอ๊ะ จริงๆอย่างนั้นเหรอท่านอาจารย์ เอ๊ะท่านอาจารย์ท่านน่ะจะให้วิชาการต่อสู้กับข้าจริงๆอย่างนั้นใช่ไหมมันน่ะเหนือกว่าวิชากรงเล็บพยัคฆ์ใช่หรือเปล่า เฮ้ยไอ้เจ้าเด็กเวรเลยนี่เจ้าน่ะหยุดเอาวิชากรงเล็บพยัคฆ์ที่เจ้ารู้จักมาเทียบกับวิชาที่ข้าจะสอนให้เจ้าได้แล้วเฮ้ย วิชาระดับพื้นฐานแบบนั้นน่ะต่อให้ข้ารู้จักข้าก็ไม่กล้าสอนหรอกโว้ยข้าอาย ใจเย็นใจเย็น นี่เจ้านะไม่ต้องกังวลไปหรอก วิชาที่ข้าจะสอนเจ้านั้นข้ารู้ดีว่ามันนั้นร้ายกาจแค่ไหน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดของเจ้าในตอนนี้นะเจ้าต้องฝึกฝนร่างกายให้แข็งแกร่งเพื่อควบคุมความเป็นพิษในร่างกายของเจ้า เอ๋นี่ ไอ้ที่กองอยู่นั่นนะ คือแร่ดิบทั้งหมดเลยใช่ไหม อ๋อใช่ครับท่านอาจารย์ สิ่งนี้ทั้งหมดนั้นคือแร่ดิบก่อนที่ข้าจะล้มป่วยนั้นข้าน่ะได้ติดตามท่านลุงฉีเข้าไปที่เหมืองเพื่อหาแร่ดิบพวกนี้มาขายยังไงล่ะครับท่านอาจารย์ แร่ดิบพวกนี้นะคุณภาพของมันไม่ดีทำให้ไม่สามารถนำออกไปขายในตลาดได้ครับท่านอาจารย์ มันน่ะถูกกองมาไว้ตรงนี้ตั้งนานแล้ว เอ๋ เดี๋ยวก่อนนะ ข้านั้นสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง ดูเหมือนว่าสิ่งนี้นั้นจะไม่ใช่แร่ดิบนะ เอ๊ะท่านอาจารย์ ดูเหมือนว่ามันกำลังเปล่งแสงแล้ว หรือว่านี่คือ Power Stone หินที่อยู่ในหนังมาเวลอย่างนั้นเหรอ นี่หมิงไป เจ้าจะบอกว่าเจ้าได้หินก้อนนี้มาจากเหมืองอย่างนั้นเหรอ แล้วตอนนี้นะเจ้าพอจะทราบหรือเปล่าว่ามันยังมีหินแบบนี้อยู่ในเหมืองอีกมากหรือไม่ ใช่แล้วล่ะครับท่านอาจารย์ ข้านะได้หินก้อนนี้มาจากเหมืองของหุบเขาห้ายอดบริเวณนอกตัวเมือง โดยปกติแล้วเหมืองทั่วไปนั้นจะอยู่ภายใต้การดูแลของทางการ พวกเรานั้นจึงได้เลือกเหมืองที่อยู่นอกตัวเมือง เพราะว่าทางการนั้นไม่สามารถควบคุมดูแลได้ แต่ว่านะท่านอาจารย์ หินแบบนี้นะข้าว่ามันมีมากเลยแหละในเหมืองที่ข้าไปขุดมานะ นี่เจ้าน่ะรู้ไหมว่าหินชนิดนี้นะมีประโยชน์อย่างมากเลยแหละ หินชนิดนี้คือ หินศิลาสีม่วงเป็นวัตถุดิบเกรด5คุณสมบัติของมันหลักๆก็คือ เอาไว้ใช้สร้างห้องแรงโน้มถ่วงยังไงล่ะ ถ้าข้าจำไม่ผิดนะ ห้องแรงโน้มถ่วงของสถาบันเจียหลานนั้น ก็ใช้หินศิลาสีม่วงนี่แหละ ในการสร้างมันขึ้นมา เอ๊ะท่านอาจารย์ ถ้าท่านพูดเช่นนี้ ก็แปลว่าหินก้อนนี้นะมันมีค่ามากมายเลยนะสิ <laughs> ถูกต้องถูกต้อง แต่ว่านะ เป็นเรื่องยากมากเลยแหละ ที่จะหาผู้ที่ใช้มันได้ในสถาบันเจียหลาน ถึงแม้ว่าหินศิลาสีม่วงนี้นะ จะเป็นวัตถุดิบเกรดที่ 5 แต่ว่านะ ก็ไม่มีขายทั่วไปในท้องตลาดหรอก เพราะว่ามันมีข้อจำกัดในการใช้งานของมันอยู่ โดยปกติแล้ว ผู้ที่จะสามารถสร้างห้องสนามแรงโน้มถ่วงได้ขึ้นมานั้น ต้องเข้าใจในหลักเกณฑ์ของการแยกสิ่งเจือปนของหินศิลานี้ก่อน จริงอยู่ว่าหินศิลาสีม่วงนั้น มีสิ่งเจือปนที่ติดอยู่ในตัวของมันมาก แต่ว่านะ สิ่งที่ชดเชยมานั้นก็คือขนาดของมันยังไงล่ะ แค่หินก้อนเดียวนั้น ก็สามารถสร้างห้องแรงโน้มถ่วงเส้นผ่านศูนย์กลาง 3 เมตรได้เลยแหละ โอ้โห ท่านอาจารย์ นี่นะมันโคตรสุดยอดเลย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ท่านอาจารย์ นี่ท่านจะเอาของของลูกศิษย์ไปแบบนี้นะเหรอ นี่สิ่งนี้นะเก็บไว้กับเจ้ามันจะเป็นการเสียเปล่านะ ตอนนี้ข้าจะเก็บมันไว้ให้เจ้าก่อน เมื่อถึงเวลาที่เจ้าสามารถใช้ได้ข้านะจะคืนมันให้กับเจ้าเอง <laughs> เอาละตอนนี้มัน ก็ค่ำมากพอแล้ว ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวกลับก่อนก็แล้วกัน ครับท่านอาจารย์ โชคดีนะคะนายน้อยหยุน อย่าลืมล่ะ เจ้านะควรจะฝึกฝน กายาทรราชทั้ง3รูปแบบที่ข้าให้ไว้กับเจ้าอย่างหนักนะ เพื่อที่มันจะสามารถกำจัดความเป็นพิษในร่างกายของเจ้าได้ แต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่เจ้าไม่สามารถควบคุมพิษในร่างกายเจ้าได้ข้านะจะกลับมาช่วยเจ้าอย่างแน่นอน <laughs> นี่มันอาหารเสริมชั้นดีเลย ไปไปรีบเดิน เดี๋ยวมันบอกพี่มันว่าข้าจิกของของมันมา <laughs> วันนี้ข้านะช่างโชคดีจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลูกศิษย์ของข้านั้นจะเป็นผู้ที่มีร่างกายพิเศษมาตั้งแต่กำเนิด ด้วยสภาพร่างกายของเขาในตอนนี้แล้วก็ ในอนาคตเขานั้นจะสามารถเป็นผู้ที่เยี่ยมยุทธได้อย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลานั้นรับรองได้เลยเด็กคนนี้จะเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของข้าที่แข็งแกร่งที่สุดแน่นอน <laughs> ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะคงถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะต้องปรับแต่งอาวุธของตัวเองสักที แต่ว่านะ วันนี้นะได้วัตถุดิบดีๆ มาตั้งหลายอย่าง สงสัยว่าแผนการที่เตรียมไว้คงต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วแหละ <laughs> ถ้าอย่างนั้นข้า ไปสมาคมนักเล่นแร่แปรธาตุดีกว่า ณอาคารสมาคมนักเล่นแร่แปรธาตุ วันนี้นั้น เราต้องตามหาลีหยุนเซียวให้เจอ